เฮ้ยแจ็คเก็ตสวยมากโอ้โหกระติกน้ำโยนจริงเห็นไหม
มีกางเกงในเต็มเลย
มีกางเกงในด้วยเหรอ ตายแล้วเขาลืมกางเกงในได้ไงเนี่ย ทำไมวันนี้แต่งชุดแฮร์รี่พอตเตอร์มาโรงเรียนนะครับเนี่ย
ร้อนมากเลยค่ะ เพราะว่า
เอ้า
เพราะว่าวันนี้เป็น Movie Day ค่ะ
Movie Day นี่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย มี Movie Day มาดูหนังกันเหรอ
วันศุกร์อะเขาจะมีกิจกรรม Freaky Friday แล้วแต่ละวันศุกร์อะก็คือธีมต่างกันไป วันนี้เป็นธีมว่า
อ๋อ
Favorite Movie ก็คือชอบหนังเรื่องไหนใส่ชุดนั้นมา
อ้าวแล้วน้องไออุ่นใส่ชุดอะไรมาคะเนี่ย
หนังที่ชื่อว่า We Can Be Hero ค่ะ
We can be hero
ซีรีส์ฝรั่งไงที่วัยรุ่นน่ะเป็นฮีโร่กันอ่ะเออ
เหรอ อ๋อ วันนี้แม่ปูเป้หาอะไรอะครับเนี่ย
โอ้ยกำลังเครียดเนี่ย เรานะติดโบกริฟฟินดอร์อันใหม่มาให้จาก Universal Japan
แล้ว
หาย
เฌอแตม ใส่มา Movie Friday ทำหายเลย
ตรงเนี้ยแม่ดูแล้วเนี่ยอันนี้แม่ดูแล้วค่ะไม่มี คือสแตมบอกว่าอาจจะลืมไว้ที่สระว่ายน้ำอ่ะไปดูที่สระว่ายน้ำได้ไหมห้องน้ำที่แต่งตัวจ้ะ
โอเค
ถอดไว้ที่ห้องน้ำตอนว่ายน้ำใช่ไหม
โล่งใจ
อืม อ้าวนี่โรงเรียนตัวเองเปล่าเนี่ยหาทางไปห้องน้ำไม่เจอไออุ่นเมื่อกี้ลุงโยได้ยินไออุ่นบอกว่าอะไรหายเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ได้ยินว่าชุดว่ายน้ำหายไม่ใช่เหรอ
อ๋อ หนู หนูหา หนูหาชุดว่ายน้ำไม่เจอที่บ้าน
อ๋อ อยู่ที่บ้านนึกว่าหายเหมือนกันจะได้หาด้วยกันเลย โอ้โห
อยู่ไหน ใช่ใช่
หาโบครับโบ
โบอันนี้ใช่ไหม ไหน ใช่ไหมลูกอันนี้เหรอ
อ่าเจอแล้ว
เย้ เจอแล้ว
ขอบคุณครับป้า
พ่อไม่ต้องถ่ายวิดีโอแล้ว
อ่า
เจอแล้ว
โห
โอเควิดีโอนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย No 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 no
เจอแล้ว
ไม่แม่ไม่ต้องถ่ายวิดีโอ
เลยนะ
ที่แม่ ไม่ต้องถ่ายวิดีโอแล้ว สวัสดีค่ะ จบแล้ว
bye bye ใจหายหมดเลย
เฮ้ยแต่ที่เนี้ยของหายอ่ะเขาก็หาเจอคือถ้าเฌอแตมไม่มาไม่มาเอาเนี่ยป้าเขาก็จะเอาไปไว้ที่กล่องมันจะมีกล่องของหายกล่อง
Lost and Found
Lost and Found
ตู้เลยเขาเป็นตู้ Lost and Found
เอ อเฮ้ยเราอยากรู้ไหมว่าเด็กๆเขาทำอะไรอะไรหายกันบ้างแล้วอะไรอยู่ในกล่อง
ใช่
Lost and Found บ้าง
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับโรงเรียน
เออ
ว่าขอ Lost and Found มาสักล็อตหนึ่งแล้วมาดูกันว่าเด็กๆนะคะชอบลืมอะไรไปที่โรงเรียนกันมากที่สุด นี่ค่ะมาแล้วนะคะของ Lost and Found นะแล้วตอนนี้เด็กๆไปไหนหมดแล้ววะ
เด็กหาย
เด็กหาย
อยู่ในกล่องนี้ป่ะเนี่ย
สงสัยว่าจะอยู่ในกล่องนี้หามไม่มีเด็ก
อ้าวนู่นเฌอแตมอยู่นู่นมาเร็วมาเร็วมาดูกันเร็วนี่คือของที่เด็กๆชอบลืมกันไว้ที่โรงเรียนนะแล้วพอโรงเรียนเจออ่ะแล้วยังไม่มีเจ้าของมารับอ่ะโรงเรียนก็จะเอามาไว้รวมๆกันไว้
ใช่แล้ว น่ารักจริงคือโรงเรียนนะคะจะมีตู้ที่เป็นตู้ Lost and Found ทีเนี้ยเราขอมาส่วนหนึ่งซึ่งอันเนี้ย
อืม อืม
ค่อนข้างนานแล้วนะเกือบปี
ได้ยินพี่เขาบอกว่าถ้าเจ้าของยังไม่มาเอาตอนเนี้ย พี่เขาจะโละแล้วเอาไปบริจาคแล้วนะ
เขาจะเอาไปบริจาคไม่ได้จะโละ
เออ
ดูนี่นะคะ
ทีนี้ใครดูวิดีโอนี้แล้วรู้ว่าเป็นของตัวเองนะคะรีบมาเอาไปจาก Lost and Found นะคนที่จะมารับของนะคะจะต้องมาเซ็นชื่อเป็นใครอะไรยังไงเพื่อแบบยืนยันความเป็นเจ้าของ
เออเพราะบางทีบางคนมานี่หยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองไป
อิวมีกางเกงในด้วย
หยิบผิดอะไรอย่างนี้
อะไร
กางเกงใน
มีกางเกงในด้วยเหรอ
เจ้าของน่าจะไม่เอากางเกงในแล้วล่ะค่ะ
ตายแล้วเขาลืมกางเกงในได้ไงเนี่ย
ก็เขาเรียนว่ายน้ำ
ใช่หรือเปล่าแต่
อ๋อ
ข้างหลังโยนั่นน่ะ
ทุกคน
ฮะ
ข้างหลังโยกระเป๋านั่นน่ะ
กระเป๋านี้ทำไม
ของเพื่อน
กระเป๋าชุดว่ายน้ำของเพื่อนชแตมวันนี้เขามีเรียนว่ายน้ำ
แม่แม่
ลืม
ลืมไว้ทั้งใบ
ดูดูทุกคนคะอันนี้อันแรกวันนี้น่ารักไหม
อ๋อ
น่าร
น่ารักัมากอ่าใครเป็นเจ้าของนะ
ก
อย่าพึ่งนะคะมันทำอะไรได้มากกว่า
ครับมารับไปด้วยนะครับ แต่แต่
เด้เด้ เปลี่ยนสีเปลี่ยนร่างได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดทำอันนี้หายก็ฉันจำได้ฉันเคยเห็นเด็กถืออันนี้ด้วย
เออ
หรอใครเป็นเจ้าของลืมมาเอานะคะคือจะบอกว่าอย่างของน้องลูเชียนที่ลืมชุดว่ายน้ำไว้เนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนจะโทรบอกคุณพ่อคุณแม่พอรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
Cheers
เออ
เสร็จโทรบอกถ้าเกิดไม่สะดวกมารับอะทางโรงเรียนจะซักทำความสะอาดไปให้แล้ววันจันทร์ก็คือมาเอาไปได้
เออ ซักให้ด้วย
ซักให้มันเป็นชุดว่ายน้ำไงคือเก็บแบบแช่เปียกไม่ได้นะ
เออ อ๋อ
ต่อไปกระติกน้ำ
กระติก
โ
โอ้
น้ำ
ห
ใหญ่มากเลยค่ะ
ไม่น่าหายนะว่าไหม
นี่ใหญ่มากอะ อันนี้น่าจะเด็กโตไป
เออ
ใหญ่มากเราแยกประเภทอะกระติกกระติกน้ำไว้ด้วยกัน
เออ
คือแม่รู้สึกว่ากระติกน้ำน่าจะเยอะสุด
เออ
สองคนนี้คิดว่าอะไรเยอะสุด
มีน้ำอะไรนี้ด้วย เสื้อผ้า
เสื้อ
ฉันคิดว่าถุงเท้า เสื้อผ้า
อ่ะได้มาดูกันว่าอะไรเยอะสุด
ฉันจำเจออันนี้นะคะที่ยังคิดว่าน่ารักมาก มันเหมือนอยู่ในที่ว่ายน้ำหมดเลยอะค่ะ
เออ
หายที่ว่ายน้ำ
เข้าใจแล้วพอเด็กๆมาว่ายน้ำไง
มันอาจจะมีแว่นฉันจำก็ได้
มันก็คงจะลุงลังนะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่นะ
นี่เฌอแตมบอกอาจจะมีแว่นตาว่ายน้ำใช่ไหมก็ได้เพราะเฌอแตมทำตกทำจมสระไปหนึ่งอัน
อ๋อ
อันนั้นอะไรอ่ะเจะแตม
คือเอ่อ
ปีกตายแล้ว
ปีกมีแอล อี ดี ด้วยนะคะ
โรงเรียนนี้มีนางฟ้าและลืมปีก
นะ ถอดปีกว่ายน้ำแน่ๆอันนี้คือกระเป๋าบวกสบู่นะคะ
ถอดปีกไว้ เออ
ถุงว่ายน้ำเต็มเลยค่ะกางเกงในมี
นี่ของอะไร
กางเกงเสื้อแล้วก็
จริงเหรอ กางเกงว่ายน้ำมากกว่าเปล่า
ไม่เป็นเสื้อกางเกง
เอาออกมาปะ
ค่ะ โอ้ my god นี่มัน transparent
อ๋อกางเก
เฮ้ย
ง
ชุดน่ารัก
เออ
โอ้มันไม่
ชุดอาร์มี่
เฮ้ยเหมือนของพ่อเลยอะยามอะ
อ่านี่ของผู้ชายนี่ของผู้ชาย
อ่า
ใช่แล้วอันนี้กางเกงในแน่นอน อะไรโอ้นี่ชุดว่ายน้ำ
ยูนิคอร์น
อ่าของบ้านอยู่เด็กบ้านยูนิคอร์น
รู้ไหมคะว่า
เด็กบ้านยูนิคอร์นนะครับมารับของไปด้วยนะครับ
มิสมารีคันคือยูนิคอร์นค่ะ
อะไรนะครับ
อืม
หนูอยู่นิคอร์น
อ๋อ เพื่อนไออุ่นแน่เลยแต่ของพวกนี้คือเขาลืมไว้เกือบปีแล้วนะ
ใช่ อาจจะโตขึ้นเยอะแล้วเปล่า
แล้วเขา
มีอีกค่ะ
นี่อีกเนี่ยชุดว่ายน้ำอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีชื่อไหมอ๋อไม่ใช่ป้ายยี่ห้อ
โอ้ สบู่อีกแล้ว
อุ้ย
ไม่อันนี้แว่นตา
สบู่
เอาแว่นตา
เฮ้ย แว่นตา อุ้ยเสื้อทางเสื้อผ้าจะเยอะจริงๆด้วยอ่ะ อันนี้ครบเซ็ตมากเลยโยเหมือนไปค่ายอ่ะ
เออ
สบู่แชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันนะ คือแปรงสีฟันสองอันด้วยอ่ะ พี่น้องเปล่าแล้วครีมกันแดดด้วยอ่ะ
โอ้กางเกงแล้วทำไมถึงมีกางเกงเยอะจังโอ้แป๊บนึงอัน
กระติกน้ำกระติกน้ำ
อิ้วกางเกงอะไรก็ไม่รู้ กางเกง
กระติกน้ำมาอีกแล้ว อุ้ยน่ารักติดสติกเกอร์เต็มเลยอ่ะ
เออ
อิ้ว มีกางเกงในเต็ม
เด็กสองคน
อุ้ยมีรองเท้ารองเท้า
รองเท้าเอ้าถึงขนาดลืมรองเท้ากันไว้ เป็นไรโดนไล่เป็นไร
หนู
อันนี้เสื้อยืด
โอ้
อะไรคะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนเออ
แก้ว
อ๋อ อันนี้เสื้อ
โมเดล
อันนี้คือตุ๊กตาค่ะ อาจจะมาจากพวงกุญแจอาจจะหลุดร่วงมาเปล่า อันนี้เสื้ออีกแล้วอะเออเสื้อผ้าเยอะจริงแหละ อันนี้เป็นเสื้อหนาวนะ
อ๋อ
อู้ขวดน้ำเหมือนของ
อ๋อ
เออเนียเลย
ขวดน้ำแล้วมีที่จับด้านข้างไงแหมกระติก
ไม่ใช่เนี้ย
อืม
น้ำก็เยอะเห็นปะ
โอ้ my god แต่กระติกน้ำข้างล่างเต็มเลยค่ะ
นี่มันกล่องสมบัติชัด
เดี๋ยวนะคะเชียร์ขอแยกขวดน้ำออกมาหน่อยได้ไหม
ๆอ่าได้
ทำไมอ่ะ
ขวดน้ำเต็มเลยค่ะ
โห
โอ้เห็นแม่แม่ว่าแล้วกระติกน้ำต้องเยอะ
ป๊าป๊า
ฝาของไออุ่นเหรอ
หนูคนหนูเจอแล้วค่ะเหมือนของหนูเลยถ้าหนู
อุ้ย
ถ้าหนูยังไม่เจอหนูเอาไปใช้แล้วนะคะ
เฮ้ยนี่น่ารัก กระติกน้ำเด็กน้อยอ่ะ
อืม โห
โอ้ my god อันนี้น่ารัก
ส่งให้แม่ส่งให้แม่ด้วยสิ
น่ารักมาก
คิตตี้
อุ้ยอันนี้เสื้อหนาวโรงเรียนน่ารักเนาะเสื้อหนาวโรงเรียนนี่สวยๆอ่ะ
เออมีชื่อไหมอ่ะปกติคุณแม่อะไรน่าจะเขียนชื่อไว้ที่เสื้อสิ
เราเราก็ไม่ได้เขียนของสแตมนะแต่ของสแตมเราติดกระดุมไว้เป็นสัญลักษณ์
เอาเหรอ เออ
นี่ค่ะทุกคน
อะไร
ขวดน้ำ
กระติกน้ำนะครับเต็มเลยนะครับอืม
โอ้ เฮ้ยสแตม
หึ
ได้แล้วเป็นต่อยนะ
เออนี่ไงของสแตมหายพอดี
มีคนทำของเล่นหายด้วยค่ะ
พี่เขาจะไปบริจาคอยู่แล้วเราเอาไปใช้ได้ไหม
รับบริจาคซะเลยอะ
เออ ของเล่น
ขวดน้ำอาจจะเยอะสุดก็ได้
ตอนแรกอะเราเข้าใจว่ากระติกน้ำจะเยอะสุดรองลงมาจะเป็นของเล่นเรานึกว่าเราจะเจอของเล่น
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนะนี้มันเปิดไฟได้นะอันนี้มันเคยเปิดไฟได้แต่ถ่านมันหมดแล้ว
โห
แว่นตา
โห
มีแว่นตาใช่ไหมโอ้โหกระติกน้ำเยอะจริงเห็นไหม
เยอะมาก
กระติกน้ำทั้งนั้นเลย
เออ แต้มแต้ม
คุณพ่อคุณแม่ครับแนะนำนะครับกระติกน้ำเด็กๆนี่เขียนชื่อเลยนะครับ
แต้มเอาตั้งเอาตั้ง
เขียนชื่อเขียนชั้นเลยไม่ไม่ใช่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวหรอกต้องหายกันอย่างนี้หลายโรงเรียนแหละ
ถูกเป็นเรื่องปกติ
กระติกน้ำเยอะมาก
อุ้ยน่ารักพวงกุญแจไง
อ๋อมีของเล่น
โอ้อันนี้มีชื่อค่ะเบลล่า
เบลล่า
อ่าน้องเบลล่าครับน้องเบลล่ามารับของนะครับ
กล่องดินสออ่าน้องเบลล่า
โอ้ยขวดน้ำมาอีกแล้วเยอะมาก เลย
Bro, that's an underwear.
เออ
เฮ้ยนี่ คืออะไรอุ้ย
Stop touching it.
สายคล้องแมส
แม้กระทั่งแมสก็เก็บไว้ให้
สายคล้องแมสไงสายคล้องแมสสวย
แมสก็ยังอยู่ไง
เออแมสเองอยู่
อุ้ยยะ
Spinner
อะไรโอ้ spinner
อุ้ยนี่น่ารักอ่ะกล่องน่ารักจัง
พูดดูสิคะ
spinner อะไรอะลูก
เหมือนมันเป็น electric ด้วย
เออ
ไหนดูจิ
อี
เออ
ถุงค่ะ
ไม่ไม่ใช่ถุงเท้าอันนี้น่าจะไว้ห้อยตกแต่งคริสต์มาสอ่า
คริสต์มาส หมวก
ตั้งแต่คริสต์มาสแล้ว
อืม
หมวก
หมวก
หมวกอันนี้กล่องใส่อะไรอ่ะใส่
มันเขียนว่ามี ounces ด้วยค่ะ แล้วก็มี milliliter
อ่า
อันนี้เราขอเอาได้ไหมคะ
No
เฮ้ย
ไม่ได้
วิเฌอแตมลองสิใส่ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนของเชอแตมเปล่า เหมือนของเชอแตมเปล่า
เฮ้ยแจ็คเก็ตสวยมาก
มีแจ็คเก็ตเยอะเลยค่ะ
หน้ากากก็มี
กัปตันอเมริกา
เออ
เฮ้ยนี่นี่สนามโรงเรียนอีกแล้วค่ะอุ้ยสองตัวเนี่ยของเด็กน้อยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
อันนี้เหมือน Animal Crossing เลยอะ
โอ้
แม่จะต้องกลับไปเขียนชื่อให้เฌอแตมแล้วโอ้น่ารัก
โอ้
ขอดูหน่อย
สร้อยข้อมือ
อ๋อ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แว่นตา
อู้มีแชมพูค่ะ แล้วก็มียาสีฟัน
อืม
แว่นตา
โห
ที่คล้องแมสค่ะ
โบนี้น่ารักมาก
มาที่ของแมส
โบ
อุ้ยเหมือนของหนูเลย
ไหนขอดูชัดๆอีกทีสิลูก
ไออุ่นลืมไว้แน่ของไออุ่นเป้า
อืมไม่ค่ะ
โอ้ถุงเท้า
อิ๋ว
ถุงเท้า
อุ้ยถุงเท้าอย่างเยอะไม่หรอกแม่ว่าเขารวมกันอะว่าถุงเท้าไว้ในถุงเดียวกัน
แค่แบร์
ฮะ ฮะ
แค่แบร์
แคร์แบร์ก็มี
นี่มีหมวกคริสต์มาสอยู่ในนี้โอ้ยน่าจะเป็นงานคริสต์มาสอะ
เออ
กางเกงในที่ยังไม่ได้เปิดเหรอคะ
โอ๊ยไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
แม่ปูเป้ต้องเอาออกมาให้ดูด้วยถุงเท้าว่าลายอะไรบ้างเผื่อเจ้าของดูอยู่จะได้มารับ
โอ้ยโย
เจ้าเจ้าของอาจจะอยู่โรงเรียนอื่นก็ได้นะ
แล้วยังไงอะ
ใครใครหายโรงเรียนอื่นมารับโรงเรียนนี้ก็ได้นะครับ
อิ๋ว
ดูที่ถุงเท้า
เออ
ชุดอะไรอ่ะ
โอลาน
อ๋อชุดว่ายน้ำ
มันยังมีตรงนี้อีกนะคะ
แรกสุดเนี่ยจะมาอยู่บนโต๊ะนี้แล้วถ้ายังไม่มีใครมารับเนี่ยก็
นาฬิกา
จะไปอยู่ในตู้อ่าเฮ้ยนี่ไงอันนี้อะไรเปิดยัง
จะไปอยู่ในตู้ นาฬิกา อ๋อ นี่เพิ่งหายสดๆร้อนๆเลยนะ
สวยมาก
ประกาศหาเจ้าของเลยนะเนี่ย
อาจจะของลูเชียนอีกก็ได้
เออ
เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกระเป๋าอย่างนี้เยอะนะตั้งหลายใบเนี่ยที่มีของอย่างอยู่ข้างในอ่ะ
อืม คิดว่าตอนเขาทำหายอะเขารู้ตัวไหม
ไม่รู้หรอกก็เหมือนลูเชียนนี่แหละ
เออ คือกลับไปบ้านก็ยังไม่รู้ตัว
ถ้าโอ้โหโยถ้าเราไม่ถามแต่วันนี้ก็โบหายแล้วจ้านี่กางเกงน่ารักเชียวมียูนิคอร์น
อืม
คือที่เนี่ยเขามีกิจกรรมแบบว่าเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนมาอะไร
อืม
พูม่า
อย่างนี้ด้วยไง
โหอันนี้แพงนะคะเนี่ย
อืม
ตัวเล็กๆอุ้ยน่ารักน้องน้อย
นี่เตือนเลยเตือนทั้งเด็กทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองเลยว่าวันที่เด็กทำของหายมากที่สุดน่าจะเป็นวันที่ <laughs> มีว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
อืม
เออแจ็คเก็ตเสื้อหนาวก็หลายตัวอยู่นะ
เออ
ตอนนี้ที่เยอะๆก็คือเสื้อผ้ากับกระติกน้ำ
ขวดน้ำ
เอออุ๊ย
ขวดน้ำนี่มาเป็นแบบว่าคลังเลยอะ
โอ้
อุ๊ยน่ารักอะผ้าเช็ดตัว
ผ้าห่ม
เขาเช็ดตัวไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
อืม
ดูสิคะว่ามีขวดน้ำเยอะขนาดไหน
ใช่
วิมีใครรู้กระติกน้ำนี้หรือยังมีแมวข้างในด้วย
โอ้ยน่ารักน่ารักอ่ะ
โอ้ย น่ารัก
ทำไมหรอมีอะไรหรอ
กระติกนี้น่ารักอืม
น่ารักค่ะ น่ารักมาก
รองเท้า
รองเท้าหนึ่งคู่
คือ รองเท้าอ๋อหายเป็นคู่ใช่ไหมไม่ได้หายเป็นข้างใช่ไหม
อ๋อหนึ่งคู่นี่มันคนละข้างเอ้ย
เอ้าแต่แต่คนละข้างกัน
ยอมันอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้มันหลุดหลุดหลุดเพราะมันอาจจะอยู่เป็นปีแล้วเปล่าอันเนี้ย
อ๋อ
มันมีโป
อุ้ยนี่กระเป๋าน่ารักกระเป๋าเด็กกระเป๋าใส่ของของเด็ก
มันเหมือนเป็นที่กั้นไป
เฮ้ยน่ารักอ่ะเป็นของเล่นเหมือนการรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ
อืม
แต่ว่าคนถืออาจจะคนถือมาแล้วก็ทำหาย
อ๋อ
เสื้อนี้ดู
อุ้ยเสื้อนี้หนูคุ้นมากเลยค่ะ เหมือนหนูเคยหนูเคยเห็นมีคนใส่มาก่อน
อ่ะ
เราไปหาเจ้าของกันดีไหม คือเฌอแตมดมสิ
อิ๊ว
<laughs> แล้วก็หาเจ้าของกันดมรองเท้าดีกว่าพ่ออยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเฌอแตมดมสิ
ไม่
มาดูถุงนี้กันดีกว่าแม่เห็นแว่นตาว่ายน้ำแต่ยังไม่เจอของเฌอแตมเลยอ่ะ
ของเฌอแตม
เฌอแตมน่าจะหายไปแล้วล่ะค่ะ
อยู่ใต้สระว่ายน้ำ
หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในตู้ที่เพิ่งหายไปไม่นานไงอันนี้อาจจะหายนานเกินไปเฮ้ย เฮ้ย
ของเล่น
ลูกลูกบ
เฮ้ยีขอลองหน่อย
บ นี่อุ้ยยังมีไฟอยู่นะจ๊ะนี่ ที่ใส่ข้อมือเด็กอะ
อยู่แปลก
เออ
I know right?
spinner
ๆ อุ้ย spinner อีกแล้ว
เฮ้ย อันนี้เจ๋งอ่ะ
อืมอันนี้น่าอันนี้น่าจะเด็กเล็กๆอะ
ตอนนี้ไม่มีไฟแล้วค่ะ
หมวก
อ่าของเด็กผู้หญิงนะครับอันนี้
เด็กผู้หญิงเด็กเล็กๆ
อืม
อุ้ยมีไฟอีกแล้ว
อันนี้คือ เล่นสนุกมากเลยนะคะอันนี้เนี่ย
อ่ามีไฟมีไฟด้วย เฌอแตมเขาชอบเล่นอะไรบีบีแบบนี้ไงอืม
อืม เสื้อหนาวอุ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ
มีแว่นตาเฌอ
โ
โอ้
แตมอย่างเดียว
ห
ตัวนี้น่ารักอ่ะ เปปป้าพีกนี่ถ้าจะจำใส่เสื้อหนาวน่ารักนี้มาเราทำหาย
เป๊ปปี้ เสียดายนะ
โอ้
เดี๋ยวเขาจะบริจาคแล้วนะ
ใช่ ถ้าเกิดอีกสักพักหนึ่งยังไม่มีใครมารับนะคะก็จะเคลื่อนย้ายไปบริจาคค่ะ
บริจาคให้เราได้ไหม
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้ขอบคุณน้องไออุ่นด้วยนะคะที่มาถ่ายวิดีโอกับเราเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ